วันนี้เอามุมของเล่นของน้องเจ้าสัวมาให้ดูอีกรอบจ้า มุมของเล่นของน้องเจ้าสัวเก็บด้วย ลิ้นชักอเนกประสงค์ลิ้นชักลายการ์ตูนจ้า ชั้นบนแม่ก็แอบเก็บของสำคัญนะคะ อุปกรณ์การทำงานวันที่หนึ่งกับสิบหก <laughs> ส่วนชั้นที่สองชั้นที่สามน้องเจ้าสัวก็ใส่ของเล่นตามชอบใจเลยจ้า ลิ้นชักสามารถถอดออกได้ เจ้าสัวจะยกไปเล่นนอกสถานที่ก็ยกไปได้เลยสะดวกสบาย อันนี้เดี๋ยวตุ้มจะมาวัดความกว้างความลึกของชั้นให้ดูกันนะคะ กว้างอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่เซนติเมตรจ้า ส่วนความลึกนะคะ ความลึกอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรจ้า ใส่ของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่จ้ายกเก็บสะดวกสบายเมื่อไม่เล่นก็เก็บเข้าที่ได้เลยจ้า ลิ้นชักลายการ์ตูนมีล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ ด้านบนก็มีกุญแจล็อก นี่จ้าดึงออกมาเลื่อน อ่า จะแนะนำไอเดียนะคะ ลิ้นชักอเนกประสงค์ตัวนี้เราสามารถเป็นวางโต๊ะข้างเตียงได้ด้วยนะ นี่ข้างบนมีที่วางแก้วด้วย สะดวกมากมายเลยจ้า ปรับแต่งได้ตาม